สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับเราพาคุณผู้ชมเดินทางเกาะหลังขุนพลกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดเปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับจากกรุงเทพมหานครหรือย่านนทบุรีนะฮะมาที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะอยู่ด้วยกันที่นี่ยาวๆจนถึงสิ้นเดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานครประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งนะฮะอาจจะรวมกันแวะข้างทางปั๊มน้ำมันเติมพลังกันสักนิดๆหน่อยๆนะฮะก็เรียกว่าไม่ได้เหนื่อยล้าจากการเดินทางสักเท่าไหร่นะครับเพราะเดี๋ยวช่วงเย็นก็จะมีโปรแกรมการเทรนนิ่งกันที่แคมป์กิเลนวัลเลย์แห่งนี้ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในการเดินทางมาที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครั้งนี้นะครับกุนซือกามาเองก็จะได้โฟกัสในเรื่องของการเตรียมทีมนักเตะกิเลนผยองก็จะได้มีสมาธิมากๆนะครับในการแข่งกันเพื่อพิสูจน์ตัวเองในการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ไทยลีกจะเดินทางมาถึงในช่วงกลางเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะฮะ ก็เป็นประจำทุกๆครั้งของทุกๆปีนะครับที่ขุนพลกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะมาเก็บตัวที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะฮะบริเวณเขาใหญ่เนี่ยถือเป็นแหล่งผลิตโอโซนติดอันดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งขุนพลกิเลนผยองก็จะได้ในเรื่องของพละกำลังได้ความสดชื่นของร่างกายนะฮะตื่นเช้ามาเจออากาศที่ มีต้นไม้เขียวขจีนะครับอุณหภูมิช่วงเช้าเย็นนะฮะอากาศดีเลยแต่ช่วงกลางวันก็อาจจะร้อนสักนิดนึงนะครับก็เป็นมาตรฐานทั่วไปอยู่กรุงเทพก็ร้อนแบบนี้แหละครับมาที่นี่นะฮะที่พักก็สะดวกสบายนะครับน้องๆหลายต่อหลายคนแก๊งดาวรุ่งก็จะได้อยู่ด้วยกันแบบเป็นกลุ่มในบ้านนะฮะสนามซ้อมได้มาตรฐานสนามซ้อมของกิเลวาเล่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสวยกว่าที่ เอส ซี จี Stadium ที่ถูกใช้งานอย่างหนักด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็ยังจะมีสระว่ายน้ำให้น้องๆได้ผ่อนคลายจากการฝึกซ้อมหนักๆรวมไปถึงเวทเทรนนิ่งนะฮะเหมาะสำหรับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและที่สำคัญครัวของพี่อังนะฮะก็จะได้ดูแลน้องๆขุนพลกิเลนผยองของเรา ทุกๆสามมื้อในตลอดสัก เจ็ดแปด วันที่เราเก็บตัวอยู่ที่แคมป์กิเลนวัลเล่นี่แหละครับคุณผู้ชมอ่านี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางมาถึง แคมป์กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากครับ